ผมจะมอบประสบการณ์ร่วมรักที่ดีที่สุดเท่าที่คุณเคยมีมา และคุณจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามคลี่คลายคดีปริศนาเบื้องหลังคนหายอย่างต่อเนื่อง จนมาพบกับชายหนุ่มหน้าตาดี ดีกรีช่างภาพและนายแบบต่างชาติผู้ลึกลับ ที่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับหญิงสาวทุกคนที่เขาพบหน้าซึ่งหญิงสาวทุกคนหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วก็หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา และมันเกี่ยวข้องกับป่าพิศวงที่มีอาถรรพ์บางอย่างซ่อนอยู่ เรื่องราวและการตีความหมายเชิงสัญลักษณ์ของปรากฏการณ์ Resemblance ที่ฉายในปี 2023 นั้นจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับปรากฏการณ์เริ่มต้นโดยการเกริ่นนำถึงปรากฏการณ์วัยรุ่นหนุ่มสาวและคนดังที่มักจะหายตัวเข้าไปในป่าอย่างเป็นปริศนาและไม่สามารถหาตัวได้ ซึ่งปรากฏการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่คนไทยหรือประเทศไทย แต่มันเกิดขึ้นกับคนทั่วโลกและยังไม่มีใครสืบหาที่มาที่ไปถึงเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ลึกลับนี้ได้หลังจากนั้นหนังก็ตัดกลับเข้ามาที่ทางกรมตำรวจที่พยายามสืบหาเบาะแสการหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาของคนหลายคน จำเพาะเจาะจงสืบไปที่บ๊อบบี้ไรท์ชายหนุ่มสุดหล่อที่มีอาชีพหลักเป็นช่างภาพและนายแบบ ซึ่งแต่เดิมนั้นเขาก็เป็นบุคคลธรรมดาใช้ชีวิตแบบกลางแจ้ง แต่หลังจากเสร็จภารกิจการถ่ายภาพและการเดินแบบก็มักจะไปกับเพื่อนเข้าไปแคมปิ้งในป่าแต่พักหลังๆเขาเริ่มเข้าป่าเองเพียงคนเดียวและนานๆหลายวันก็กลับออกมา แต่หลังจากที่หายเข้าไปในป่ามานานหลายวันบ๊อบบี้ไรท์ก็มีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป เลิกกับแฟนสาวที่คบกันมามากกว่า10 ปี ใช้ชีวิตอย่างอิสระจากประเทศอังกฤษไปดูไบฮ่องกงและประเทศไทยชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเหม่อลอยเหมือนคนเมายาพูดจาไม่รู้เรื่องและเมื่อเขาไปหาหมอก็พบว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่างในเม็ดเลือดของเขา เขามักจะมีสัมพันธ์ทางเพศกับหญิงไปเรื่อยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ต้องมีความสัมพันธ์กับหญิงสาวทุกคืนและที่สำคัญก็คือหญิงสาวทุกคนที่มีความสัมพันธ์กับเขาก็มักจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นคนเงียบเก็บตัวและมักจะชอบเข้าไปอยู่ในป่าหลายวันด้วยเช่นกันบางคนนั้นก็หายตัวไปอย่างเป็นปริศนาไม่มีใครตามเจอ ในประเทศอังกฤษเขาถูกขึ้นบัญชีว่าเป็นคนสูญหายแต่สิ่งที่ตำรวจสนใจก็คือบ๊อบบี้ไรท์นั้นไปมีความสัมพันธ์ทางเพศกับปานาโยฮันสันดารานางแบบลูกครึ่งไทยต่างชาติชื่อดังหลังจากนั้นเพียงแค่4วันดารานางแบบคนนี้ก็สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย นั่นก็คือพล็อตเรื่องใหญ่ๆของหนังเรื่องปรากฏการณ์นี้นะครับแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของความสับสนวุ่นวายของมนุษย์ผู้ซึ่งดำรงชีวิตอยู่ด้วยกิเลสตัณหาราคะมันเป็นความต้องการเบื้องลึกของมนุษย์ที่จำเป็นยิ่งกว่าปัจจัย4เสียอีกนะครับ จากนั้นหนังก็เริ่มต้นเล่าถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางตรงและทางอ้อมนะฮะโดยเล่าเรียงกันไปทีละคนและแต่ละคนนั้นมีจุดร่วมกันในจุดเดียวก็คือกิเลสตัณหาและกามารมณ์ เช่นตำรวจที่ทำหน้าที่ทำคดีการหายตัวไปของนายแบบนักแสดงชายและนางแบบสาวก็ไปมีความสัมพันธ์ลับกับหญิงสาวที่เป็นแฟนของนายแบบคนนั้นซึ่งหญิงสาวคนนี้ก็เริ่มต้นจากการมีความสัมพันธ์กับบ๊อบบี้ไรท์ซึ่งบ๊อบบี้ไรท์คนนี้ก็ไปมีความสัมพันธ์กับนางแบบสาวอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องซึ่งหลังจากเธอมีเพศสัมพันธ์กับชายปริศนาคนนี้แล้วก็ทำให้ชีวิตของเธอนั้นเปลี่ยนไป เธอเลิกกับแฟนของเธอแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ด้านมืดทางอารมณ์อย่างชัดเจน ซึ่งดูไปดูมามันก็เหมือนจะสับสนวุ่นวายใช่ไหมครับแต่หนังเนี่ยเขาก็มีวิธีการเล่าเรื่องถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนของคนหลายคนเนี่ยได้อย่างง่ายดายอย่างเหลือเชื่อซึ่งเราดูแล้วไม่สับสนเลยนะครับ หนังได้แสดงถึงสัญลักษณ์ทางเพศความลุ่มหลงความมัวเมาในกิเลสตัณหาการตกอยู่ภายใต้รากกฤษณาดำอยู่บ่อยครั้ง สัญลักษณ์ส่วนใหญ่ที่เห็นในหนังนั้นก็ตีความได้ไม่ยากเห็นได้แบบโจ่งๆแจ้งๆต่อให้ใครที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเมื่อเห็นแล้วก็รับรู้ได้ทันทีว่าหนังนั้นต้องการจะสื่ออะไร สัญลักษณ์ตาของต้นไม้ที่ดูแล้วก็คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับบางครั้งมันก็มีใยแดงๆเนี่ยขึ้นคลุมบางครั้งก็มีแสงออกมาบางครั้งก็ปล่อยละอองบางอย่างออกมาด้วยนะครับนั่นก็เป็นการแสดงถึงการล่อแมลงบางอย่างหรือสัตว์บางอย่างให้เข้ามาที่ตาของต้นไม้เนี่ยนะครับ หนังแสดงถึงสัญลักษณ์ของดอกไม้ที่ค่อยๆแง้มกลีบระบัดใบบานสะพรั่งที่มาแสดงถึงความต้องการทางเพศของหญิงสาวดอกไม้ที่แง้มบานเผยเกสรดอกไม้ล่อแมลงให้มาติดกับครับและดอกไม้ที่มันเหี่ยวเฉาที่แสดงถึงความไม่สมอารมณ์หมายของหญิงสาวนั่นแหละนะครับ การแสดงถึงการกระหายน้ำตลอดเวลา ซึ่งเมื่อทุกคนเนี่ยได้ไปมีความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นมาจากบ๊อบบี้ไรท์แล้วมันก็แพร่กระจายออกไปเรื่อยๆ จากหญิงสู่ชาย หรือจากชายสู่หญิง ทุกคนนั้นก็จะมีอาการเหมือนกันก็คือการกระหายน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ การกินน้ำเยอะมากๆเนี่ยนะฮะมันก็หมายความว่าเมื่อใครก็ตามที่เข้ามาในโลกของความใคร่นี้ก็ไม่อยากจะออกไปไหนแหละนะครับมันก็คือการเสพติดอยู่ในกามารมณ์นั่นแหละนะครับไม่ว่าจะกินเข้าไปเท่าไหร่ก็ยังกระหายและยังหิวต่อไปเรื่อยๆอยู่ดีนะครับ แสดงถึงชายที่ดมกลิ่นที่มันติดอยู่กับนิ้วมือของเขานะฮะซึ่งหลังจากที่แฟนหนุ่มของนางแบบสาวเนี่ยผิดหวังเสียใจจากการจากไปของแฟนสาวของเขาเองครับเขาก็เข้าสู่ด้านมืดแห่งราคะไอ้นิ้วมือเนี่ยที่ใช้ในการปฏิบัติกามกิจกับหญิงสาวเขาก็เสพติดกลิ่นนั้นเข้าไปจนไม่สามารถละได้นะฮะ นี่ก็อาจจะเป็นการแสดงถึงการยึดติดอยู่กับอายตนะทั้ง6ก็เป็นได้ครับ หนังพูดถึงการเสร็จสมอารมณ์หมายของหญิงสาวสองคนที่สำเร็จธุระไปถึงคนละสองครั้งหนังก็หมายความว่าครั้งแรกนั้นก็อาจจะเป็นความผิดพลาดอุบัติเหตุหรือความไม่ตั้งใจ แต่ครั้งที่สองที่มันตามมานั้นก็คือมันคือความเต็มใจความพึงพอใจแล้วมันก็คือจุดเริ่มต้นของการเสพติดกามารมณ์แล้ว หนังแสดงสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆที่ชัดเจนมากก็คือการสื่อถึงพระพุทธเจ้าที่ต้องเผชิญกับธิดาพญามารสามนางประกอบด้วยตัณหาราคะและอรดีที่มัดรวมไว้ในร่างเดียวก็คือปานา นางแบบสาวในชุดแดงเพลิงที่ถูกเผาไหม้ด้วยกามารมณ์ที่ยอมให้ทั้งสามสิ่งนั้นเข้าครอบงำตัวเองราวกับหลงเข้าไปในป่าไม่มีทางออก แล้วเมื่อเธอได้พบกับชายหนุ่มที่พยายามจะลดละกิเลสทางโลกด้วยการปลีกวิเวกนั่งสมาธิอยู่ในป่าเปลี่ยวยามค่ำคืนเธอก็เดินมุ่งเข้าใส่ด้วยร่างกายอันเปล่าเปลือยปรานาลุกเร้าชายหนุ่มนุ่งขาวห่มขาวอย่างรุนแรงกระซิบบอกชายหนุ่มที่ตั้งใจจะลดละกิเลสว่ากอดฉันหน่อยนะคะจูบฉันหน่อยนะคะ และเหตุการณ์นี้มันก็ไม่ต่างกับครั้งที่พระพุทธเจ้าจะต้องเผชิญกับสามธิดาพญามารเลยแต่พระพุทธเจ้านั้นก็เป็นผู้ที่ดับกิเลสเพลิงทุกข์โดยสิ้นเชิงแล้วจึงสามารถดับทุกข์และกิเลสนี้ได้ด้วยสมุทัยและสติปัญญา แต่ชายหนุ่มคนนี้หาได้เป็นพระพุทธเจ้าไม่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหาและราคะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนถึงแม้ว่าจะกดมันเอาไว้ในห้วงลึกของจิตใจแค่ไหนก็ตามแต่มันก็ได้รับถึงแรงกระตุ้นอันทรงพลังนั้นก็ไม่สามารถฉุดรั้งมันเอาไว้ได้ชายหนุ่มจึงตอบสนองปานาอย่างทันที ส่วนสัญลักษณ์ป่าและถ้ำนั้นมันก็เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากความลุ่มหลงการยึดติดอยู่ในกามารมณ์ไม่สามารถหาทางออกจากมันออกมาได้นั่นแหละนะครับและถ้าใครก็ตามหลงมัวเมามันอยู่อย่างนั้นอย่างยาวนานนะฮะมันก็จะถูกกลืนกินจนกลายเป็นคนไม่มีตัวตนจมอยู่ในร่างกฤษณาดำนั่นแหละนะครับ และอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่สำคัญก็คือตัวของบ๊อบบี้ไรท์เนี่ยนะฮะแท้จริงแล้วเขาคืออะไรกันแน่มีตัวตนจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงแค่ความเตลิดเปิดเปิงทางจิตใจของชายคนหนึ่งที่พยายามจะดับกิเลสตัณหาของตัวเองด้วยการพึ่งศาสนาเป็นตัวช่วยในการดับทุกข์ดับกิเลสของตนนะครับหรือตัวของบ๊อบบี้ไรท์เนี่ยจะเป็นใครก็ได้นะฮะหรือจะเป็น 7,000 ล้านคนในโลกใบนี้ที่ยังลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในกิเลสตัณหาราคะซึ่งจุดนี้คนดูจะต้องตีความกันเอาเองนะครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆในการพยายามตีความสัญลักษณ์ที่สื่อผ่านภาพยนตร์เรื่องปรากฏการณ์นี้ออกมานะครับที่ผมเนี่ยสามารถตีความแล้วนำมาเสนอได้พอหอมปากหอมคอนะฮะยังมีภาพสัญลักษณ์ที่รอให้ทุกคนเนี่ยไปตีความมันนะครับส่วนความหมายจากสิ่งที่เห็นหรือตีความนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของทุกคนเองครับที่มันมีความแตกต่างกันประสบการณ์แตกต่างกันนะครับและก็แน่นอนว่าไอการตีความนั้นก็คงจะไม่มีคำว่าถูกหรือผิดไปตัดสินใดๆทั้งนั้นเลยนะครับ แต่สัญลักษณ์ของทั้งหมดทั้งมวลของปรากฏการณ์นั้นมันก็เป็นการสื่อถึงปรากฏการณ์ของธรรมชาติที่มันมีอยู่ในธรรมชาติจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ธรรมชาติของสัตว์หรือธรรมชาติของพืชที่ทุกสิ่งเนี่ยล้วนแต่ต้องการจะรักษาเผ่าพันธุ์ของตัวเองเอาไว้ให้ได้โดยวิธีการในการสืบพันธุ์ทั้งสิ้นเลยนะครับ ในส่วนมิติของการเล่าเรื่องนะครับก็ต้องขอยอมรับว่าภาพยนตร์ปรากฏการณ์เนี่ยเป็นหนังสัญลักษณ์ที่เล่าถึงความต้องการพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของความเป็นมนุษย์ก็คือความรักและกามารมณ์ครับ แม้ทุกอย่างในเรื่องเนี่ยจะเต็มไปด้วยสัญลักษณ์นะฮะแต่หนังเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องอย่างเรียบง่ายแสดงถึงความสัมพันธ์ของตัวละครที่ทุกตัวละครนั้นนะฮะมีความสัมพันธ์กันในระดับใกล้ชิดแบบทางตรงและก็ทางอ้อมครับดูแล้วนะฮะเข้าใจได้เลยว่าทุกตัวละครนั้นมีความสัมพันธ์กันแบบไหนยังไงส่งผลต่อกันและกันอย่างไรนะครับและในตอนจบเนี่ยถึงแม้ว่าหนังเขาจะเล่นใหญ่เล่นท่ายากแต่เราก็ยังเข้าใจมันได้ไม่ยากครับเพราะทุกจุดของเรื่องที่เขาตั้งเอาไว้เนี่ยนะฮะมันก็วิ่งเข้าสู่ประเด็นใหญ่ที่สุดของหนังที่ต้องการจะสื่อแบบตรงๆอยู่แล้วนั่นเองครับ โดยรวมแล้วนะฮะการเล่าเรื่องของหนังจึงเรียบง่ายดูได้แบบเพลิดเพลินและไม่ตีความก็ดูสนุกนะครับแต่ถ้าใครตีความเนี่ยก็จะเพิ่มความสนุกมากขึ้นเป็นหลายเท่าเลยครับ ส่วนในมิติของการแสดงนั้นนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนที่เป็นนักแสดงมืออาชีพจริงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจจินไตอันติมานนท์นะฮะที่รับบทเป็นนายตำรวจอนันดาเอเวอริงแฮมที่รับบทเป็นชาวอังกฤษที่แพร่เชื้อบางอย่างให้กับผู้หญิงทุกคนนะครับหรือแม้แต่แท็กพลันยูที่มาเข้าฉากเข้าพระเข้านางกับนางแบบลูกครึ่งที่เผ็ดร้อนกับปานนาเนี่ยนะฮะที่แสดงโดยไพลินทิราโคเลตซึ่งทั้ง4คนที่พูดมาเนี่ยเล่นได้ดีทุกคนเลยนะครับการพูดการจาเนี่ยก็ดูเป็นธรรมชาติไหลลื่นไม่ติดขัด บทเข้าพระเข้านางก็ดูดีไม่มีการหลอกสายตาและความรู้สึกนะครับการจะถอดเสื้อผ้าถอดนู่นเปิดนี่อะไรเนี่ยนะครับก็ไม่เคอะเขินเลยฮะสำหรับ4ตัวละครนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าเขามีการคัดเลือกนักแสดงได้เหมาะสมดีมากๆนะครับแต่นักแสดงคนอื่นที่เป็นตัวประกอบหลายคนส่วนตัวดูแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนจุดขายสำคัญของหนังเรื่องปรากฏการณ์ก็คือการแสดงถึงความเป็นหนังอีโรติกอย่างชัดเจนครับแต่ด้วยความที่ผู้กำกับเนี่ยเขามีฝีมือมากพอจึงทำให้ฉากต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอีโรติกนั้นออกมาดูแล้วไม่น่าเกลียดเลยครับผู้หญิงแต่ละคนที่มาเข้าฉากหรือแม้แต่ตัวของนางเอกนั้นสวยมากนะฮะและดีงามตราตรึงทุกคนเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะแต่ละฉากนั้นก็ค่อนข้างดูดุเดือดไม่น้อยนะครับมันสวยงามไม่ต่างกับฉากอีโรติกที่สุดยอดผู้กำกับหนังไทยอย่างหม่อมน้อยทำเอาไว้ในแม่เบี้ยหรือจันดาราเลยนะครับ ปรากฏการณ์กำกับโดยจุมกุฎรวยเจริญทรัพย์ที่กำกับหนังมาไม่มากนักนะฮะที่เรารู้จักก็คือเซอร์เรียลที่ฉายในปี 2014 ครับและเรื่องที่2ก็มากำกับเรื่องปรากฏการณ์นี่แหละนะฮะ ส่วนตัวมองว่าแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีผลงานน้อยแต่ฝีมือของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับ โดยเฉพาะมิติในด้านของงานศิลปะภาพยนตร์เขาสามารถถ่ายทอดจุดนี้ออกมาได้ดีนะครับ โดยเฉพาะการพยายามฉีก safe zone แบบเต็มๆของคนไทยไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอที่มันซ้ำซากเรื่องของพวกตลกพระผีที่ออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของคนไทยนะฮะที่พยายามจะฉีกความซ้ำๆซากๆเดิมๆของภาพยนตร์ไทยออกไปครับ และแม้ว่าปรากฏการณ์จะเป็นหนังแนวอีโรติกนะฮะแต่ก็ผสมผสานความเป็นนิยายวิทยาศาสตร์เอาไว้ด้วยครับซึ่งส่วนตัวแล้วฉากที่ตัวละครตัวหนึ่งเดินเข้าไปในถ้ำแล้วก็จางหายไปแล้วก็ภาพตัดไปที่เมืองใหญ่นะฮะดูไปดูมาแล้วมันก็ทำให้แอบคิดถึงฉากจบอันลือเลื่องของ 2001 Space Odyssey ที่ฉายในปี 1968 ที่สร้างมาจากงานวรรณกรรมวิทยาศาสตร์ของอาร์เธอร์ซีคลาร์กที่กำกับโดยผู้กำกับระดับตำนานสแตนลีย์คูบิกนะครับที่นักบินอวกาศเนี่ยเดินทางผ่านอวกาศจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งอย่างยาวนานแล้วก็ไปเจอห้องห้องหนึ่งนะฮะเมื่อเขาเข้าไปแล้วก็พบกับคนหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ทารกที่อยู่ในครรภ์ที่โอบอุ้มโดยอวกาศอันเวิ้งว้างว่างเปล่านั่นแหละนะครับ ก็ขอกล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับปรากฏการณ์ก็เป็นหนังไทยที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้มากนักนะครับ และหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ถูกจริตกับหนังแนวปรัชญาสัญลักษณ์อีโรติกและก็ไซไฟเลยนะครับแต่หนังก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเวทีโลกนะฮะได้รับรางวัล Official Selection จาก 2 เทศกาลใหญ่ๆก็คือ International New York Film Festival และ Richmond International Film Festival ด้วยนะครับดังนั้นปรากฏการณ์จะถือว่าเป็นหนังดีหรือไม่ดีสนุกหรือไม่สนุกดูรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องหรือดูแล้วจะตีความไปทางทิศทางไหนก็เป็นหน้าที่ของคนดูเท่านั้นที่ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้น และในขณะนี้นะครับก็สามารถรับชมปรากฏการณ์ได้ที่ Netflix เลยนะครับ จากที่กล่าวไปทั้งหมดนะครับทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ ปรากฏการณ์ Resemblance เอาไว้ที่ 8 เต็ม 10 คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ